ASUS ProArt Series เหมาะสำหรับสาย creator แบบเรานะครับ ทั้งสีเที่ยงตรงแล้วก็มี hub ในตัวด้วยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ P'View อีกครั้งนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะครับพีก็อยู่กับเจ้าจอ ASUS ตัวนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ ProArt นะครับซีรีส์ ProArt เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความที่สีเขาเที่ยงตรงใช่ไหมครับแล้วก็เหมาะกับ content creator แบบเราๆมากเลยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า พี เอ สอง เจ็ด เก้า ซี อาร์ วี นะครับแล้วจากที่พีได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูตอนต้นคลิปนะครับก็จะเห็นว่าจากจอมอนิเตอร์เก่าพีนะครับทุกคนสมมติพี่อยากใช้ USB Type C เส้นเดียวต่อเข้า Mac นะครับเราสามารถใช้ได้เลยเนี่ยก็คือลำบากมากๆนะครับหนึ่งคือต้องมีตัว hub นะครับที่สามารถเป็น พี ดี ได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับตัว Hub นะครับแล้วก็ค่อยเอา USB Type C จาก Hub เนี่ยต่อเข้าตัว MacBook นะครับแต่ถ้าเป็นเจ้า ProArt ตัวนี้นะครับก็คือสามารถที่จะต่อ USB Type C นะครับเข้ากับตัว MacBook ได้เลยเพราะมันเป็น Power Delivery ในตัวนะครับแล้วก็มี Hub ในตัวด้วยนะครับก็ต้องเรียกว่าสะดวกมากๆนะครับอันนี้เป็นหนึ่งข้อเนี่ยที่พี่ชอบมากๆเลยนะครับทุกคน ในเรื่องของการแสดงผลนะครับทุกคนซีรีส์ ProArt เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องของความเที่ยงตรงของสีอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วความเที่ยงตรงของสีเนี่ยสำคัญยังไงนะครับพีมาเล่าประสบการณ์คร่าวๆนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยน้องๆนะครับก็มีการตัดงานแล้วก็แต่งรูปนะครับมีการ grading สีนะครับทุกคนแล้วก็อาจจะมีการที่จะ Export ลงมือถือนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือภาพที่เห็นในจอนะครับที่เราพอใจแล้วเนี่ยกับสีที่ออกมาในโทรศัพท์หรือว่าจอของ Mac เนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับทุกคนซึ่งการที่เรามีการ calibrate จอนะครับก็จะทำให้สีตรงนี้เนี่ยมันเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับตัวพีเองที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ calibrate หรือว่า calibrate ไม่เป็นนะครับก็ต้องบอกว่าซีรีส์ ProArt ตัวนี้นะครับก็มีการ calibrate มาให้จากโรงงานเลยนะครับทุกคนซึ่งมีความเที่ยงตรงของสีนะครับที่ เอส อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัว Adobe อาร์ จี บี นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Adobe อาร์ จี บี เนี่ยยิ่งเที่ยงตรงมากดียังไงนะครับทุกคนสมมุติว่าเราเห็นสีบนจอนะครับแล้วเราเอาออกไปปริ้นนะครับหรือว่า Export ออกที่อื่นนะครับสีจะมีความใกล้เคียงกับจอมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีความเที่ยงตรงนะครับของ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีค่า Delta E นะครับต่ำกว่า สอง ด้วยนะครับทุกคนค่า Delta E เนี่ยคืออะไรก็คือค่าความเพี้ยนของสีนะครับยิ่งมีน้อยเนี่ยยิ่งดีจาก Certificate นะครับที่จอตัวนี้ทำออกมานะครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด เท่านั้นนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่ามันดีมากๆแล้วนะครับและเจ้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับก็ยังรองรับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น นะครับแล้วก็ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องสเปคกันบ้างนะครับทุกคนเจ้า ProArt ตัวนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับทุกคนความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ โฟร์ เค ยู เอช ดี นะครับแล้วก็มี refresh rate นะครับอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับทุกคนในส่วนของอัตราส่วนของหน้าจอนะครับก็จะเป็นมาตรฐานเลยก็คือ สิบหกต่อเก้า นะครับทุกคนแล้วก็มีลำโพง built-in มาให้ด้วย สอง ตัวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้เองเนี่ยยังสามารถเป็น power delivery ได้นะครับถึง เก้าสิบหก วัตต์เลยนะครับทุกคน ในส่วนของเรื่องดีไซน์นะครับทุกคนหนึ่งอย่างที่พี่ชอบที่สุดก่อนเลยนะครับก็คือจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอแบบด้านนะครับทุกคนข้อดีของจอแบบด้านก็คือมันจะลดแสงสะท้อนได้ดีนะครับดีกว่าแบบกระจกนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้เนี่ยวัสดุจะเป็นตัวพลาสติกนะครับทุกคนแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมีเขียนโลโก้ ProArt แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวฐานของมันเองเนี่ยก็จะมีเขียนโลโก้ ProArt แบบนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถปรับขึ้นสูงสุดได้ที่ สิบสาม เซนติเมตรนะครับทุกคนแล้วก็สามารถที่จะหมุนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เอียงเนาะเป็นการหมุนเลยนะครับทุกคนแล้วก็สามารถปรับทิวขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับนะครับเป็น เก้าสิบ องศาเพื่อดูคอนเทนต์เทรดหุ้นหรือว่าคอนเทนต์แนวตั้งได้สะดวกสุดๆเลยนะครับและสำหรับใครเนี่ยที่ไม่สะดวกใช้ตัวขาจับที่เขาให้มานะครับเจ้าตัวจอตัวนี้นะครับ ProArt รุ่นนี้เนี่ยก็ยังรองรับ VESA Mount แบบมาตรฐานด้วยนะครับก็เป็น Standard VESA Mount นะครับก็คือ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ขาจับจอได้นะครับก็เรียกได้ว่าครบจบสุดๆเลยครับในเรื่องของดีไซน์ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าพีชอบมากๆที่บอกไปต้นคลิปนะครับก็คือสามารถใช้ ยู เอส บี Type C เส้นเดียวเนี่ยจบเลยนะครับซึ่ง ยู เอส บี Type C เนี่ยก็ทำหน้าที่ สี่ อย่างนะครับอย่างที่บอกทุกคนไปตัวแรกนะครับก็คือการส่งสัญญาณภาพนะครับอย่างที่ สอง ก็คือการส่งสัญญาณเสียงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็น power delivery ได้ถึง เก้าสิบหก วัตต์นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของ Hub นะครับทุกคนซึ่งตัว Hub เองนะครับก็ให้มาครบครันเลยนะครับก็จะมี ยู เอส บี Type C สอง ช่องนะครับเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับสามารถมี Data Transfer เนี่ยอยู่ที่ ห้า กิกนะครับทุกคนแล้วก็มี ยู เอส บี Type A นะครับอยู่ที่ สาม ช่องนะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สอง ช่องนะครับแล้วก็มี DisplayPort นะครับอยู่ที่ สอง ช่องเช่นกันครับซึ่งจอตัวนี้นะครับทุกคนสามารถทำ Daisy Chain ได้นะครับก็สามารถทำได้กับ DisplayPort กับ ยู เอส บี Type C เนาะก็คือการต่อพ่วงไปที่หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องต่อกับคอมโดยตรงนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีตัวแจ็คหูฟังด้วยนะครับทุกคนและอีกหนึ่งข้อดีของเจ้าจอตัวนี้นะครับก็คือมี ดี ดี ซี ซี ไอ นะครับทุกคนก็คือการที่เราสามารถส่ง response ระหว่างจอกับคอมได้นะครับก็ทำให้คอมของเราเนี่ยสามารถปรับความสว่างหรือว่าปรับเสียงได้นะครับผ่านตัวคอมเลยไม่จำเป็นจะต้องยื่นมือมาปรับที่ controller ด้านล่างแบบนี้นะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเจ้าหน้าจอ ProArt Series ตัวนี้เลยแหละครับ และเรื่องส่วนของตัว controller นะครับทุกคนสามารถที่จะปรับแต่งผ่านด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีปุ่มด้วยกันอยู่ที่ หก ปุ่มนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งจอยสติ๊กเนาะซึ่งหนึ่งจอยสติ๊กตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับ โอ เอส ดี ตรงนี้เนาะทุกคน ในส่วนของ controller นะครับหรือว่า โอ เอส ดี ตรงนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะมากดที่จอยสติ๊กได้เลยนะครับกดออกมานะครับก็จะมีในส่วนของตัว preset เนาะก็จะมีตัว native นะครับ เอส อาร์ จี บี Adobe อาร์ จี บี นะครับ Rec สองศูนย์สองศูนย์นะครับ ดี ซี ไอ พี สาม ดี ไอ คอม นะครับแล้วก็ Rec เจ็ดศูนย์เก้า นะครับตัว พี เองเนี่ยใช้เป็นตัว Rec สองศูนย์สองศูนย์เนาะแล้วก็มาปรับที่ Mac เป็น สองศูนย์สองศูนย์ เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็จะมีตัว Palette นะครับก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่อยาก custom ตรงไหนเนี่ยก็มาปรับได้ที่นี่เลยนะครับผมก็ในส่วนของตัว Image นะครับก็สามารถเข้ามา custom ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยจะมีของตัว Blue Light Filter ด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับสำหรับใครที่ต้องการสีที่มันแบบเที่ยงตรงนะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของ พี ไอ พี นะครับก็คือ Picture in Picture นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว พี เองเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรนะครับทุกคน แล้วก็จะมีส่วนของ Quick Fit นะครับ ก็จะมีตัว Safe Area เนาะ ก็ตั้งได้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เป็น Action Safe ก็จะมีแบบตีเส้นมาให้นะครับทุกคน หรือว่าใครที่ใช้เป็น Center Mark สำหรับสายเล่นเกมเนี่ยก็มาตั้งได้เหมือนกันนะครับ เราจะเป็น Mirror Mode นะครับ Customize นะครับ หรือว่าเป็น Ruler ก็จะมีตัวเป็นไม้บรรทัดขึ้นด้านข้างๆนะครับ เราใครที่ต้องการวัดเนี่ยก็มาใช้ตรงนี้ได้ครับ แล้วก็จะมีตัวของ Signal ก็ง่ายๆครับ ตั้งเป็น Auto Detection นะครับ เราเสียบอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะปรับเป็นโหมดนั้นให้เลยนะครับ ในส่วนของ Setting เองก็จะมีตัว Media Sync นะครับ Dynamic Dimming นะครับ Power Save นะครับ โอ เอส ดี นะครับ ในส่วนของ โอ เอส ดี เนี่ยเรามาปรับตัว Transparency ได้นะทุกคน ให้มันจางให้มันชัดแค่ไหนนะครับ แล้วก็สามารถเปิด ดี ดี ซี ซี ไอ ที่ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ Display Port ก็ปรับเป็น หนึ่งจุดสี่ ไว้นะครับทุกคน แล้วก็ Key Lock ตรงนี้เนี่ยอย่าไปตั้งมันนะ Key Lock ตรงนี้เนี่ยก็คือเราเปิดเอาไว้นะครับ ไม่ให้สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ กดตรงนี้ได้ครับ สำหรับใครที่เผลอเปิดไปแล้วต้องการเอาออกก็คือกด จอยสติ๊ก ห้า วิเนี่ยมันก็จะปิดไปนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่จะหาว่า Factory Reset อยู่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ Setting แล้วก็อยู่บรรทัดล่างสุดนะครับ สำหรับใครที่อยากที่จะ Factory Reset เนี่ยมาปรับที่ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ โอ เอส ดี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนมาปรับที่ตรงนี้ได้หมดเลยครับผม ในส่วนของการรับประกันนะครับต้องบอกว่าหายห่วงเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าซีรีส์ ProArt ตัวนี้นะครับมีการรับประกันถึง สาม ปีเต็มนะครับ แล้วก็เป็นการรับประกันแบบ On-site Service ด้วยนะครับ ก็คือเข้ามาดูแลคุณถึงบ้านหรือว่าที่ทำงานเลยแหละครับ สรุปนะครับเจ้าจอ ProArt พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี อาร์ วี ตัวนี้นะครับทุกคนก็เหมาะสมกับคนที่ต้องการคุณภาพของงานที่มันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยอาจจะมีความรู้น้อยหรือว่าไม่ได้มีอุปกรณ์ในการ calibrate สีนะครับเจ้าตัว ProArt ตัวนี้เนี่ยก็มาจบเลยนะครับ calibrate มาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจอที่มีคุณภาพสูงความคมชัด โฟร์ เค นะครับแต่ว่าอยากได้ความมินิมอลนะครับสามารถเสียบ ยู เอส บี Type C เส้นเดียวจบนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจจอ ProArt ตัวนี้นะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับทุกคนและสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยละเอียดเนี่ยสามารถดูได้ที่ ASUS Thailand เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยพี่เองต้องขอขอบคุณทาง ASUS Thailand เป็นอย่างมากนะครับที่ส่งจอมาให้พี่ทดลองนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและคลิปหน้าเนี่ยพี่จะพาไปดูอะไรรอติดตามกันครับ